สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆคลิปนี้ พามาดูโปรโกงทองนะ มาดูกัน มันเป็น mod ไม่รู้ใช้ได้จริงไม่จริงนะบางคนก็ คือได้มาก็เอาไว้ ไม่ไปอัพหุ่นนะ มันก็ขึ้นเร็วนะถ้ามันใช้ได้นะ เดี๋ยวเนี่ยตอนเนี้ย เขาเป็น ID เป็นสายฟรีนะเพิ่ง เล่นเพิ่งทำ นะครับ ถ้ามันทำมันได้จริงมันก็โกงนะมันโกงมันก็เอามาอัพability skill ความสามารถนะจะมีทองเงิน แล้วก็เหรียญ PT นะ คือถ้ามีนะอัพแป๊บเดียวครับไททันนะไททันจากคนที่เล่นกว่าจะสะสมไททันเหรียญไททันมาอัพไททันให้มันตันถึง150นะ คือพูดถึงนะกว่าจะอัพให้มันตันได้ใช้เวลาหลายเดือนนะครับผมเป็นคนเล่นสายฟรีนะผมรู้นะ บางทีครึ่งปีนะ กว่าจะสะสม PT ได้อัพไททันปืนอีก อันนี้ เขาไปโหลดอะไรมาไม่รู้ นะเข้าเว็บนะ แต่ก็รู้นะมันมีโปรแกรมพวกนี้ด้วยนะ คือถ้ามันใช้ได้จริงก็คือมันโกงเลยนะเนี่ย success เรียบร้อยแล้ว มันต่อเขาเลือกเลยจะเอาเท่าไหร่นะ โกมันนี่ รู้สึกว่าเหรียญ PT เขาจะ ทำให้ตันแค่ 50,000 เนี่ยมันกำลังเนี่ย processing อะไรวะเนี่ย verification human require เนี่ยเราก็เข้าไปในเว็บนะครับ เอาล็อกไปปลดล็อกเหมือนไปทำภารกิจอะไรสักอย่าง เก็ตรับ แล้วก็เปิดมันขึ้นปุ๊บ นี่สั่งให้โปรแกรมมันรันทำงาน เนี่ยมันรันแล้ว loading อ่ะ เนี่ย แล้วเขาจะไปเข้าเกมตอนช่วงท้ายแล้วเราดูกันว่า เงินจะวิ่ง ขึ้นมากเลยนะกระทองนะ วิ่งขึ้นแบบ เป็นแสนเลยนะฮะ เราดูไปก่อนนะ Open Account for this app เขาขึ้นข้อความมาไม่รู้ว่าจะแนะนำอะไรนะ จะให้ดูขั้นตอนวิธีการ นะฮะ Start free นี้เข้าเกมนะ เข้าเกมปุ๊บเดี๋ยวตอนดู เขาเข้าเกมนะ จากเงินทองมีแค่ หลักร้อยนะ วิ่งแล้ววิ่งขึ้นแล้ว วิ่งขึ้นเรือแล้วเนี่ย AG แต่เหรียญ PT นี่โคตรโกงเลยนะ วิ่งขึ้นเป็นล้านเนี่ยอันเนี้ย โอ้ตอบ 900,000 900,000 ครับ ง่ายๆโคตรโกงเลย เราจะแคปเอาไว้เป็นหน้าปกให้ดู